เอาแดดลมล่มตกยายท่อนสิมาซีมกาพี่น้องคะเฮ็ดจังไดบัตีซีมกา <laughs> นำมา วิธีซีมกาก็คือสิมาเหยาะกาไว้นะคะพี่น้องตอนนี้กายายท่อนได้อยู่เดือนหนึงแล้วบาทที่นี่ยายท่อนก็สิลกอยู่ไว้ๆนี่ล่ะอยากให้มันแข็งไว้เทคนิควิธีเพิ่นมาให้มาซีมกาไว้ไปเหยาะกาไว้เด้อเอาสู้จังสิแข็งเพิ่นมาเอายายท่อนก็สิมาซีม มาซีมก็คือมาหลกไว้นั่นแหละพี่น้อง อันนี้เป็นเทคนิควิธีตะพอตะเมเฮาผ้าว่ามาแล้วก็ได้ผลอีหลีเด้อพี่น้องเพราะปกติแล้วกาเดือนหนึงนี่พี่น้องขั้นไปลกดำเนี่ยมันสิอ่อนอยู่ถ้าเฮามีการว่าไปเยาะแล้วนี่ ไปเยาะหรือว่าไปซีมจังซี่น่ะกาอยู่หั่นก็สิรู้ว่าอ๋อเพิ่นสิลกแล้วตัวนี้ฟ้าวแข็งให้เพิ่นลกไปดำก่อนนะมันเป็นสะเทือนไปฮอดกันจังใดบ่พี่น้องแต่ว่าได้ผลอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง เลาะทางจังซี่มันก็สิลกยากแหน่จักหน่อยมันเพราะว่าขี้ตมมันโลมหักมันก็สิยาวเออมันสิโลมตลอดกันแท้หน้ามันเป็นหยังตัวก้าของยายทอนอยู่นี่ก็สิสามตาค่ะพี่น้องข้าวเหนียวกีบเดียวลำต้นสูงแข็งแรงไม่ล้มเป็นเข่าใหญ่เนาะยายทอนก็สิเยาะไว้เบิดสุตาเลยพี่น้องนี่มีขีตายายทอนก็จะเยาะจะเยาะไว้ เนี่ยมันเป็นเทคนิควิธีเฮ็ดจังสี่ทุกปีเด้อก็เลยบ่ได้ใส่สุดอันดำให้ดำหน้าว่ามันบ่ยากเฮ็ดเอาน้อยๆพอแก้เคล็ดไปซื่อๆนะแล้วก็เฮ็ดคลิปสู้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องเห็นบ่ จะถอนไว้แบบนี้เลยเยาะลงสุตาสุตาเลยค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวหลังจากนั้นยายทอนก็สิ มามัดเอามัดหนึ่ง ไว้ก่อนรวมๆกันหลายๆตาแล้วเอามาใส่ มัดไว้ค่ะพี่น้องเนี่ยนะก็สิซ้ำไว้หั่นจักสองสามสองคืนแล้วจังสิเอาไปดำ ไปดำนิบใส่หมองอันนี้ นี่มาเอาตานี่อีกก้อนจักหน้อยก่อนพี่น้องค่ะปกติแล้วเพิ่นก็สิลกซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าซีมกาเหยาะกาไว้แล้วเพิ่นก็สิเอาเข่ากำที่เหยาะนี่ว่างแมะไว้เลยพี่น้องแมะไว้แบบนี้เลยนี่ อีกจักมือสองมือเพิ่นก็สิมาเต่ามือนี่แล้วเพิ่นก็เอาตัวนี้มัดร่วมกันกับพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าพิธีซีมกาเหยาะกาเพื่อจะให้กาในตานี้แข็งแรงลุกง่ายถอนง่ายค่ะ แต่ว่ายายท่อนสิซีมไว้เป็นมัดโลดแล้วค่ะพี่น้องเพราะยายท่อนเห็นหมองสามยายท่อนสิเอาไปสามแกยายท่อนก็เลยย่อไว้เป็นมัดแล้วก็สิจุ่มไว้จังซี่ เอาไว้จักสองคืนยายท่อนจังสิเอาไปดำ อยู่นี่นะ